สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมาแบ่งปันมาพูดคุยกับคุณผู้ชม <coughs> ในเรื่องของพระสูตรเล่มที่สิบสองเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของพระสูตรที่สิบเก้าแล้วก็พระสูตรที่ยี่สิบในเรื่องของวิตก หรือในเรื่องของความคิดนั่นเอง ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสอง ข้อที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะ ก็จะมีเรื่องเทวทาวิตกสูตร ซึ่งก็เป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องวิตกสองส่วนความคิด นะที่เป็นกุศลอกุศล เทวทาวิตกสูตรนี้นะครับเป็นแผน ที่สำหรับการฝึกจิตที่สมบูรณ์แบบ นะเริ่มจากการจะรู้จักการแยกแยะความคิดหรือที่เรียกว่าวิตก นะให้ได้ว่าสิ่งใดเป็นกุศลดี สิ่งใดเป็นกุศลชั่วนะละทิ้งอกุศลวิตก ด้วยการพิจารณาเห็นโทษ ก็คือเจริญกุศลวิตกให้มากจนจิตน้อมไปสู่ความดี และเมื่อปฏิบัติจนจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็จะนำไปสู่การบรรลุวิชชาสามและการเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งก็เป็นทางปลอดภัย และก็เข้าสู่พระนิพพานได้จริง ในเทวธาวิตกสูตรว่าด้วยความวิตกสองส่วนนั้นเป็นพระสูตรที่สำคัญในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี โดยเล่าถึงประสบการณ์บำเพ็ญเพียรของพระองค์เอง ตั้งแต่ครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายเห็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง โดยเฉพาะ การจัดการกับความคิดวิตกที่เกิดขึ้นในใจ พระพุทธเจ้าทรงเล่าว่าก่อนตรัสรู้ได้ทรงแยกความคิดวิตกออกเป็นสองส่วนเพื่อพิจารณาและฝึกฝนจิตอย่างจริงจัง ส่วนที่หนึ่งนั้นอกุศลวิตกความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศล ก็คือกามวิตก ความตรึกนึกคิดในกาม พยาบาทวิตกความตรึกนึกคิดในความอาฆาตพยาบาทวิหิงสาวิตกความตรึกในการเบียดเบียน ส่วนที่สองก็คือกุศลวิตกความตรึกที่เป็นกุศล ก็คือเนกขัมมะวิตกความตรึกในการออกจากกามอภยาปาทวิตกความตรึกในความไม่พยาบาทและอวิหิงสาวิตกความตรึกในความไม่เบียดเบียน การละอกุศลวิตกในส่วนที่หนึ่งนั้นลักษณะของอกุศลวิตกก็คือวิตกทั้งสามประการก็คือกาม พยาบาทวิหิงสาเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง หรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย ก็จะทำให้ปัญญาดับ ก่อให้นะเกิดความคับแค้นใจและก็ไม่เป็นไปเพื่อความนะหลุดพ้นหรือไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นการจัดการพระพุทธองค์ เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็ทรงพิจารณาเห็นโทษของอกุศลวิตกเหล่านั้นว่านำมาซึ่งการเบียดเบียนและดับปัญญา วิตกเหล่านั้นก็สงบ มีความดับดับสูญไปเอง ด้วยการละเสียบรรเทาเสียทำให้หมดสิ้นไป ซึ่งกฎแห่งความน้อมไปของจิตเนี่ยพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า ภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงวิตกใดมาก จิตก็จะยิ่งน้อมไปข้างวิตกนั้น ดังนั้นหากยิ่งตรึก ถึงกามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกมาก ก็จะทำให้จิตน้อมไปสู่สิ่งเหล่านั้นละทิ้งกุศลวิตกไป เหมือนคนเลี้ยงโคต้องคอยนะที่จะตี และต้อนโคจากไร่นา เพราะเห็นภัยจากการถูก ทำร้ายหรือถูกลงโทษได้เพราะฉะนั้นก็ต้องนะควบคุม ซึ่งการเจริญอกุศลวิตกก็เหมือนกันก็ต้องคอยขนาบคอยควบคุม ส่วนการเจริญกุศล วิตก หรือความคิดที่ไปในทางที่เป็นกุศล การเจริญกุศลวิตกเนี่ยเป็นส่วนที่สองลักษณะของกุศลวิตกก็คือ วิตกทั้งสามประการก็คือเนกขัมมะอภยาปาทะอวิหิงสาวิตก ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นและไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เป็นทางทำให้ปัญญาเจริญไม่ทำให้เกิดความคับแค้น และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน การจัดการแม้จะตรึกตรองถึงกุศลวิตกนั้นตลอดคืนวัน ก็ไม่เห็นภัยใดๆ เพราะมีแต่คุณประโยชน์ แต่พระองค์ก็ทรงสังเกตเห็นว่าหากตรึกตรองนานเกินไปร่างกายก็จะเหน็ดเหนื่อย จิตก็จะฟุ้งซ่านและห่างจากสมาธิ ฉะนั้นการควบคุมด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรง ดำริเอาไว้ภายในดำรงจิตไว้ในภายในก็คือทำให้สงบลง ทำให้เกิดสมาธิประคองไว้ด้วยดีป้องกันไม่ให้จิตเนี่ยฟุ้งซ่านไป ผลของการเจริญก็คือการตรึกถึงเนกขัมมะวิตกอภยาปาทวิตกและอวิหิงสาวิตกมากๆจะทำให้ละทิ้งอกุศลวิตกได้ และจิตก็จะน้อมไปเพื่อกุศลวิตกเหล่านั้น เหมือนคนเลี้ยงโคก็ต้องทำสติอยู่เสมอว่านั่นฝูงโค ของตนเพื่อดูแลไม่ให้เกิดอันตราย ซึ่งการปฏิบัติได้แบบนี้ หลังจากที่ทรงสามารถจัดการละ นะก็คือจัดการกับอกุศลวิตก หรือเจริญวิตกในใจอย่างสมบูรณ์แล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงเริ่มบำเพ็ญเริ่มบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรต่อไป ก็คือเริ่มทำสมาธิจนจิตเนี่ยเป็นสมาธิตั้งมั่นสงบ และก็ผ่องแผ้วนำไปสู่การบรรลุถึงวิชาสามในคืนตรัสรู้หรือในตรีแห่งการตรัสรู้นั้น ปฐมยามก็คือยามต้นบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณเป็นวิชาที่หนึ่ง คือความรู้ที่ระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก สองมัชฌิม นะมัชฌิมยามก็คือยามกลาง บรรลุจุตูปปาตญาณหรือทิพยจักษุ ก็คือวิชาที่สอง คือความรู้ที่เห็นการเกิดดับของสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นไปตามกรรม ปัจฉิมยามยามสุดท้ายบรรลุอาสวะขยญาณวิชาที่สาม คือความรู้ที่ทำให้อาสวะกิเลสที่ดองอยู่ในสันดานเนี่ยสิ้นไป ด้วยการรู้แจ้งอริยสัจสี่และการหลุดพ้นจากอาสวะทั้งสามคือกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ นำไปสู่การประกาศว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วเนี่ยก็คือพระนิพพาน วิชาสามเนี่ยเป็นผลที่เกิดจากการไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสและการจัดการวิตกได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสอีกว่าเพื่อให้นะผู้ปฏิบัติเข้าใจอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นเส้นทางการปฏิบัติพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงอุปมาเรื่อง สัตว์ป่าหรือหมู่เนื้อในสัตว์เอ่อหมู่เนื้อหมู่เนื้อในป่าก็คือสัตว์ป่าในกลุ่มสัตว์ป่า อุปมาหมู่เนื้อก็คือ บึงใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนกามคุณทั้งหลาย สิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจ หมู่เนื้อก็หมู่สัตว์ทั้งหลาย บุรุษผู้ปรารถนาความพินาศก็คือมารผู้มีบาป ทางที่ไม่สะดวกก็คือมิจฉามรรคมีมีองค์แปดก็คือทางที่ปิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ เนื้อต่อตัวผู้ก็คือนันทิราคะความกำหนัดด้วยความเพลิน เนื้อต่อตัวเมียก็คืออวิชชาความไม่รู้จริงบุรุษผู้ปราศจากประโยชน์ก็คือตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนทางที่ปลอดภัยทางสะดวกก็คือสัมมามรรค ก็คือมรรคมีองค์แปดทางปฏิบัติที่ถูกใจความสำคัญของการอุปมานั้นก็คือมารคือผู้ที่ปิดทางปลอดภัยปิดสัมมามรรคและเปิดทางไม่สะดวกก็คือมิจฉามรรค พร้อมกับวางกับดักด้วยนะก็คือนันทิราคะและก็อวิชชา ทำให้หมู่สัตว์จำนวนมากต้องพินาศและตายจากคุณงามความดี พระตถาคตคือผู้ที่เปิดทางปลอดภัยสัมมามรรคและก็ปิดทางที่ไม่สะดวกกำจัดเนื้อต่อนันทิราคะ และสังหารนางเนื้อต่อก็คืออวิชชาทำให้หมู่สัตว์ถึงความ นะทำให้หมู่สัตว์เนี่ยถึงความเจริญก็คือทำลายอวิชชาได้ พระองค์ทรงอุปมาตอนท้ายว่าทางอันปลอดภัยก็คือมรรคมีองค์แปดเราได้เปิดเผยให้แล้วและ ทางที่ไม่สะดวกก็ได้ปิดให้แล้วก็คือมิจฉามรรค หน้าที่ที่ ศาสดาพึงทำแก่สาวกได้ทำเสร็จสิ้นแล้ว จึงทรงกำชับทรงกำชับผู้ที่ปฏิบัติ ให้ไปเพ่งพินิจพิจารณาอย่าประมาทและอย่าให้มีความเดือดร้อนในภายหลัง ซึ่งเทวธาวิตกสูตรนี้จึงเป็น พระสูตรสำคัญเป็นเป็นแผนที่ในการฝึกจิตที่สมบูรณ์แบบเริ่มจากการรู้จักแยกแยะความคิดวิตก ให้ได้ว่าสิ่งใดเป็นกุศลดีและสิ่งใดเป็นอกุศลชั่วละทิ้งอกุศลวิตกด้วยการพิจารณาเห็นโทษ เจริญกุศลวิตกให้มากจนจิตน้อมไปสู่ความดี และเมื่อปฏิบัติจนจิตเป็นสมาธิแล้วก็นำไปสู่ การบรรลุวิชชาสามและการเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางปลอดภัยสู่พระนิพพานอย่างแท้จริง อันนี้คือในเรื่องของการกำจัดความคิดหรือวิตกออกเป็นสองส่วนทั้งกุศลและอกุศล ก็อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสองข้อที่สองร้อยห้าสิบหก คุณ ไอ แอม นะคุณ ไอ แอม เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นชื่อแล้วนะ ไม่ขึ้นชื่อ แต่ว่าขึ้นแอดแทน นะ ชื่อ ชื่อที่เป็น ที่เราใส่ ไม่ ไม่ได้ขึ้นชื่อที่ใส่หัวข้อ ก็เลยไม่รู้ว่า ชื่ออะไรพอ มันไม่โชว์ก็เลยเรียกไม่ถูกขออภัยด้วย อนุโมทนาด้วยขอบคุณที่มาให้กำลังใจ และอีกพระสูตรหนึ่งต่อเนื่องก็คือ ในเรื่องของวิตกสันฐานสูตร ก็คือเรื่องของความคิด แต่นี่เป็นการควบคุมความคิดหรือการกำจัดความคิดห้าประการ ก็อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสอง มูลปัณณาสนะ ข้อที่สองร้อยห้าสิบหกเช่นเดียวกัน ในส่วนของวิตกสันฐานสูตรเป็นคู่มือการปฏิบัติที่ครบถ้วนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับขั้นตอน นะเป็นขั้นเป็นตอนสำหรับผู้ที่เจริญสมาธิ เพื่อกำจัดอกุศลวิตกให้หมดสิ้นไปจากจิตใจจนนำไปสู่ความสงบตั้งมั่นและบรรลุธรรมในที่สุด วิตกสันฐานสูตรเนี่ยว่าด้วยอาการแห่งวิตกซึ่งเป็นพระสูตรสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงวิธีการปฏิบัติเพื่อละวิตกความคิด ที่เป็นอกุศลก็คือเป็นบาป นะและเจริญจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิสำหรับผู้ที่หมั่นประกอบอธิศีล เอ่ออธิจิต ก็คือจิตยิ่งก็คือการเจริญสมาธิภาวนานั่นเอง สาระสำคัญของวิตกสันธาเอ่อสันสันฐานสูตร พระสูตรนี้แสดงนิมิตห้าประการ หรือวิธีห้าขั้นตอนในการกำจัดวิตกที่เป็นอกุศลก็คือความคิดที่ไม่ดี ซึ่งประกอบไปด้วยฉันทะความกำหนัดยินดีก็คือโลภะ ความโลภ โทสะความโกรธและโมหะความหลงเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนให้ผู้ปฏิบัติใช้วิธีห้าประการ ตามลำดับหากวิธีที่หนึ่งไม่ได้ผล ก็ให้ใช้วิธีที่สองต่อไปจนกว่าจะสำเร็จผล วิธีที่หนึ่งการเปลี่ยนอารมณ์ก็คือเปลี่ยนนิมิตก็คือกุศลวิตกเข้าแทนที่ เมื่อวิตกที่เป็นอกุศลประกอบไปด้วยฉันทะ หรือราคะโทสะโมหะ เกิดขึ้นจากการมนสิการนิมิตใดนิมิตหนึ่งก็คือการใส่ใจในอารมณ์หรือความคิดอยู่ วิธีปฏิบัติก็คือให้ผู้ปฏิบัติมนสิการนิมิตอื่นที่ประกอบไปด้วยกุศลนั้นเอ่อ มนสิการนิมิตอื่นที่ประกอบไปด้วยกุศลแทนความคิดเดิมที่ไปในทางที่เป็นอกุศล ก็คือความคิดไปในทางที่ดีงามแทน ทรงอุปมาเหมือนกับช่างไม้ใช้ลิ่มสลักอันเล็กนะใช้ลิ่มสลัก นะต่อกุศลวิตกเข้าไป ตอกโยกถอนลิ่มสลักอันใหญ่ก็คืออกุศลวิตก ให้ออกไปจากจิตใจ ผลที่ได้วิตกที่เป็นอกุศลนั้นก็จะดับไปจิตก็จะตั้งมั่นสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นก็คือเป็นสมาธิขึ้น สอง การพิจารณาโทษเห็นความไม่น่าพอใจ แม้เปลี่ยนไปมนสิการใส่ใจนิมิตที่เป็นกุศลแล้วแต่ว่าอกุศลก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆวิธีที่สองก็คือให้พิจารณาเห็นโทษของวิตกเหล่านั้น ว่าเป็นอกุศลเป็นโทษและมีความทุกข์เป็นวิบาก ก็คือมีผลเป็นทุกข์ อุปมาเหมือนกับหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบแต่งตัว เมื่อรู้สึกอึดอัดระอาเกลียดชังซากศพที่ผูกติดอยู่ที่คอ นะก็คืออกุศลนั่นเอง เห็นโทษอกุศลก็จะดับไปจิตจะตั้งมั่นสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเป็นสมาธิ ก็คือพิจารณาโทษที่เกิดจากความคิดนั่นเอง สามไม่นึกถึงไม่ใส่ใจก็เป็นการเพิกเฉย เมื่อพิจารณาเห็นโทษแล้วอกุศลวิตกก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆวิธีการปฏิบัติในข้อที่สามพระองค์ให้นึกถึงเอ่อ ให้นึกถึงนึกถึงให้ถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจ ก็คือก็คือไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นปล่อยผ่านไม่สนใจ อุปมาเปรียบเสมือนนะบุรุษผู้มีตาดีไม่ต้องการที่จะเห็นรูปที่ผ่านที่ผ่านเข้ามา ก็ให้หลับตาเสียหรือเลี้ยวมองไปทางอื่น ผลที่ได้ วิตกอกุศลก็จะดับไปจิตก็จะตั้งมั่นสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเป็นสมาธิ ส่วนประการที่สี่เป็นการมนสิการสันฐานแห่งวิตก ก็คือ แม้ว่าไม่นึกไม่ใส่ใจแล้วอกุศลวิตกก็ยังเกิดขึ้นความคิดที่เป็นอกุศลก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ พระพุทธองค์ให้มนสิการ สันฐานแห่งวิตกสังขารก็คือการเพ่งพินิจ เพ่งพินิจพิจารณาอาการปรุงแต่งของความคิด หรือผ่อนคลายหรือเปลี่ยนอิริยาบถความคิด จากหยาบไปหาละเอียดเช่นหยุดคิดเรื่องหยาบๆไปคิดเรื่องละเอียดหรือหยุดคิดไปเลยก็ได้ อุปมาเหมือนกับว่าอุปมาเหมือนกับว่าบุรุษค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถจากการเดินเร็ว ไปสู่การเดินช้าจนยืนนั่งนะแล้วก็กระทั่งนอนละอิริยาบถหยาบไปสู่อิริยาบถละเอียด วิตกอกุศล นะก็จะดับไป จิตจะตั้งมั่นสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นคือเป็นสมาธิ อันนี้คือประการที่สี่ ส่วนประการที่ห้าเป็นการข่มบีบหรือบังคับการใช้กำลังจิต เมื่อใช้วิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไม่ได้ผล ใช้ นะทั้งสี่วิธีแล้วไม่ได้ผล ก็อกุศลวิตกก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆวิธีการปฏิบัติพระพุทธองค์ให้กัดฟันด้วยฟันดุนเพดานด้วยลิ้น และข่มบีบบังคับจิตให้บีบบังคับจิตไว้ด้วยจิต คือใช้กำลังสติและกำลังใจอย่างหนักแน่นในการบังคับความคิดให้อยู่ อุปมาเหมือนบุรุษมีกำลังมากบีบกดเค้นบุรุษที่มีกำลังน้อยกว่าไว้ที่ศีรษะนะกดไว้ที่ศีรษะหรือที่คอหรือก้านคอให้แน่น ผลที่ได้ วิตกก็จะดับไปจิตจะตั้งมั่นสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นก็คือเป็นสมาธิ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรุปว่าผู้ที่ปฏิบัติทั้งห้าวิธีนี้ได้อย่างชำนาญ จนสามารถละวิตกที่เป็นอกุศลได้ทุกครั้งที่บังเกิดขึ้น จะทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ คือจะเป็นผู้ชำนาญในทางเดินของวิตกคือความคิด <coughs> ซึ่งผู้ที่ชำนาญแล้วย่อมเป็นผู้รู้คือสามารถที่จะเลือกตรึก วิตกก็คือความคิดด้วยวิธีใดก็ตามจะเป็นกุศลก็ได้จะเป็นอกุศลก็ได้ตามที่จำนง จะคิดเรื่องใดจะไม่คิดเรื่องใดก็ไม่คิดเรื่องนั้น ตัดตัณหาได้แล้วคลี่คลายสังโยชน์ได้ก็คือเครื่องผูกพันสามารถที่จะนำพาไปสู่ธรรมที่สุดแห่งทุกข์ได้บรรลุอรหัตผลละมานะได้โดยชอบ ฉะนั้นสรุปแล้ววิตกสันฐานสูตรเป็นคู่มือปฏิบัติที่ครบถ้วน และเป็นขั้นที่ ตอนสำหรับผู้ที่เจริญสมาธิเพื่อกำจัดอกุศลวิตกให้หมดสิ้นไปจากจิตสำคัญเกี่ยวกับผู้ที่ฝึกทำสมาธิ นะสามารถละได้จนนำไปสู่ความสงบตั้งมั่นและบรรลุธรรมได้ในที่สุด อันนี้คือเรื่องของวิตกสันฐานสูตรอีกพระสูตรหนึ่งที่นำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในวันนี้ ก็สองพระสูตรด้วยกัน เป็นเรื่องของความคิดที่เราเองอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสองนั่นเอง ส่วนพระสูตรนะต่อไปก็คือพระสูตรที่ยี่สิบเอ็ด นะก็จะเป็นพระสูตรที่ อุปมานะเปรียบด้วยเลื่อยนะและก็ นะพระสูตรที่ยี่สิบสองก็คือ เรื่องของการปฏิบัติธรรมปฏิบัติถูกหรือเรียนผิดเรียนถูกนั่นเองว่าเอ๊ะเราปฏิบัติธรรมถูกหรือผิดเดี๋ยวพระสูตรในวันหน้าเดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟัง วันนี้ก่อนจากการมาเจริญอบรมจิตอยู่กับลมหายใจสักหนึ่งนาที ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ นะปฏิบัติสักหนึ่งนาที เริ่มได้เลยครับ พักจิตพักใจสงบ นะสักหนึ่งนาทีก็ยังดี ครึ่งนาทีก็ยังดี ก็วันนี้อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟังและอนุโมทนาบุญกับคุณรัตนคุณสุจินต์ที่โอนตังมาร่วมรายการและมาสนับสนุนทุกช่องทาง อนุโมทนาบุญกับคุณจอยสุภาพรคุณรัตนคุณคุณศักดินันท์คุณศิลป์คุณพิมลคุณหญิงคุณจาและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทางใดทางหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านนะได้อริยทรัพย์ศรัทธาศีลนิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสกศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาและที่สำคัญวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ละอกุศลเจริญกุศลทำจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสาธุครับ